สวัสดีครับ Yeah, come on. Hey baby, let's go. Woo! น่ารักมากช่วยกันร้องตามได้นะฮะ โยโย่จะสั่งห้ามขัดขืนและยกมืออ่ะห้ามทำพื้นฉันไม่ปล่อยเธอรอดไปเธอโดนข้อหาฟ้องว่าเธอนั้นหลายใจเธอได้ยินไหมขอให้เข้ามามอบตัว เธอมีใครในใจไหม baby I don't wanna hurt you lady ห้ามเธอฝ่าฝืนนะเธอยอมจะรักความปลอดภัยเธอยอมทำตามมันจบไปว่ามองมาแล้วห้ามไปไหนห้ามเธอขัดขืนว่าฉันคงฉันคงต้องสั่งสักทีนะ ฟ้าผ่าต้องปล่อยเอาไว้ลำบากนะ ยกมือขึ้นมาให้จับด้วยกันซะ หัวใจเธอจะมามัดให้อยู่ละโอ้ขังเธอเอาไว้ขังเธอไว้ในหัวใจมัดใจเธอไว้ห้ามไม่ให้เธอหนีไปเธอห้ามเธอกันคนเข้ามากันวุ่นวายคืนให้ไป เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทำร้ายใครน่ารักมากเลย เธอมีใครในใจไหม baby ห้ามเธอฝ่าฝืนนะเธอยอมจะรักความปลอดภัยเธอยอมทำตามมันจบไปว่าก็มองมาแล้วลาไปไหนห้ามเธอขัดขืนว่า ฉันคงฉันคงต้องจับสักทีนะ ฟ้าผ่าต้องปล่อยเอาไว้ลำบากนะ ยกมือขึ้นมาให้จับดูกันจ้า หัวใจเธอจะมามัดให้อยู่จ้าโอ้จับฉันคงฉันคงต้อง ได้รอบครับจับฉันคงฉันคงต้อง ขอบคุณครับจับยกมือขึ้นมา จับหัวใจเธอจะมามัดให้อยู่จ้า ว่าไง เธอไม่เคยในใจไหม baby โอ้ห้ามเธอฝ่าฝืนนะเธอยอมจะรักความปลอดภัยเธอยอมทำตามมันจบไปว่าก็มองมาแล้วมาไปไหนห้ามเธอขัดขืนว่า ฉันคงฉันคงต้องจับสักทีนะ ถ้าทางจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะ ยกมือ ขึ้นไหมจับ มือนะขอบคุณครับถ้าฉันจะปล่อยอยู่ บ้านเราจับอะฉันคงฉันคงต้องจับสักทีนะจับถ้าฉันจะปล่อยไว้ลำบาก ยกมือขึ้นมาให้ จับหัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซัก Yeah. Come on. Hey baby, let's go.
ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับพรีเซนเตอร์ของเราด้วยนะคะก้างเดอะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สำหรับเมื่อกี้นะคะจ้าลูก แหมรู้ว่าอยากเจอนะคะ แล้วก็ได้เจอเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับก้างขอพูดคุยกันนิดนึงอกหายเหนื่อยไหมคะ
ครับผม คุยได้เลยครับครับ
คุยได้เลยนะคะงั้นถามความรู้สึกดีกว่าว่ารู้สึกไงบ้างที่เราเนี่ยได้มาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะสำหรับ Nokia Lumia ห้าสามศูนย์ค่ะ
ครับผมก็ต้องแน่นอนว่าดีใจครับดีใจแน่นอนครับ
ค่ะ
เพราะว่าต้องบอกว่าเป็นเป็นงานแรกนะครับของกั้งนะฮะหลังจากที่ออกจากบ้านเดอะสตาร์นะครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็อยากขอบคุณด้าน Microsoft ครับผมแล้วก็ด้าน ดี แท็ก มากๆนะครับผมที่เลือกกั้งให้เป็นพรีเซนเตอร์นะครับไว้วางใจนะครับขอบคุณมากครับ
นี่คือความรู้สึกของก้างนะคะในฐานะพรีเซนเตอร์งั้นเราถามเพิ่มเติมได้ไหมว่าการที่เราได้มาเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยเราได้จับโทรศัพท์
ได้ครับ
Nokia Lumia ห้าสามศูนย์มาก่อนหรือเปล่า
อ่า แน่นอนครับได้ก่อนครับ
แล้วรู้สึกไงบ้างคะ feeling อะที่แบบได้จับโทรศัพท์เลยเป็นยังไง
คือตอนแรกก่อนที่จะได้จับนะครับ อย่างแรกคือต้องเห็นก่อน
ค่ะ
คือการเห็นสีสันครับ
จ้ะ
แล้วคือเรารู้สึกเลยว่าเป็นอะไรที่เหมาะโดนใจมากเพราะว่าการแต่งตัวของพวกเราตอนนี้ครับมันสามารถ
อือฮึ
match กับโทรศัพท์ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายเพิ่มเดี๋ยวก่อน
ก็คือมันจะมีอยู่สามสีนะฮะที่กั้งได้ของกั้งตอนนี้ที่กั้งแอบใช้อยู่เป็นสีส้มครับผมก็จะมีสีส้ม
ค่ะ ครับผม
สีเขียวใช่ไหมครับแล้วก็สีดำแต่ว่าคือทุกๆสีเนี่ยมันมันสามารถเข้ากับการแต่งตัวได้
แสดงว่าเราต้องซื้อสามเครื่องเงี้ยค่ะสมมติว่าใส่เสื้อคนละสีถึงจะ
ใช่ครับ ครับผม
match ได้หรือว่ามันสามารถเปลี่ยน
มันสามารถเปลี่ยนได้ครับครับผม
อ๋อหมายความว่าแค่เรามี Nokia Lumia ห้าสามศูนย์หนึ่งเครื่อง
ใช่ครับ
แต่ถ้าสมมติวันนั้นเป็นวันพุธ
อ่า
พุธต้องสีเขียวค่ะถูกโฉลกอันนี้ศึกษามา
สีเขียวใช่ครับ
เราก็สามารถเปลี่ยนหน้ากากหรือว่าตัวเคสให้เป็นสีเขียวได้
ครับผม ได้ครับ
แต่ถ้าวันนั้นเป็นวันพฤหัสต้องสีส้ม
ครับถูกต้องครับ
เปลี่ยนได้อีก
ใช่ครับ
happy ถูกโฉลกที่สุดค่ะ
แต่ว่า ถูกต้องนะแต่บางครั้งคือการแต่งตัวของเราเนี่ยครับ มันเหมาะได้ มันเข้ากันได้ สมมติว่าวันนี้เราไม่ มันไม่ใช่วันอะไรทั้งนั้น แต่ว่าวันนี้เราแบบว่าอยากจะแต่งแบบว่าดูเนียบๆก็จะเป็นสีดำก็ได้
ค่ะ
ใช่ครับผม
ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะคะแล้วก็ทุกอารมณ์ของพวกเราด้วย
ถูกต้องครับ ใช่ อันนี้เป็นอันแรกครับ
ค่ะ
ยังมีอีกครับ เพราะว่าพอได้เล่นแล้วนะฮะ คือการรู้สึกอย่างแรกที่รู้สึกคือหน้าจอเร็วมาก
ฟรุดฟรัดฟรุดฟรัด
ใช่คุณฟ้ามากตอนแรกเราเล่นเราคุณฟ้าคุณฟ้าเอ้ยเอ้ยเลยเลยเลยเราเล่นเราเล่นเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เรามันไป
ฉันเกลียดการที่ถลายไปแล้วแล้วมันเลยต้องย้อนกลับมา
สนุกครับสนุกมากเร็วมากแล้วก็ทุกๆอย่างรวดเร็วมากฮะและคืออีกอย่างหนึ่งครับคือเมื่อกี้เห็นเห็นพูดว่าชอบถ่ายรูปใช่ไหมครับแล้วก็บางทีว่าเต็มอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือไม่ต้องห่วงเพราะว่าเรามี
เอา ค่ะ
OneDrive
อ่า
ครับผมก็ฟรีให้สิบห้ากิกนะฮะ
ค่ะ
ครับผมสิบห้ากิกะไบต์ก็คืออัปโหลดได้เลยแล้วก็เก็บไว้ได้เยอะเลยครับผม
อืมอันอันนี้คือที่เราถูกใจใช่ไหมคะ
ใช่ ที่กั้งถูกใจครับ
แต่ก่อนจะไปคำถามต่อไป
ครับผม
ทีมงานขอทิชชู่นิดนึงค่ะ อย่าอิจฉา ฉันเป็นห่วงไง เอออนุญาตไหมคะ
ได้ครับได้ได้ไหมครับ ได้เราได้เหงื่อเยอะ
อนุญาตนะ โอ้โห
ครับ
อันนี้ค่ะดูแลตัวเองค่ะ ซับให้นิดนึงเดี๋ยวถ่ายรูปมาแล้วจะไม่รอ
ขอบคุณมากครับ
นะ จ้าลูกนกหวีดเดี๋ยวแม่
ครับผม
เมื่อกี้ก็คือเรื่องราวนะคะที่เราได้สัมผัสโทรศัพท์โนเกียลูเมียห้าสามศูนย์ด้วยตัวเองถ้าอย่างนั้นตอนนี้อยากให้ฝากดีกว่าถึงผลงานและก็รวมไปถึงการเป็นพรีเซนเตอร์ครั้งแรกของกังด้วยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ได้ครับ ครับผมก็ผลงานนะครับเป็นผลงานนี้นะครับเป็นผลงาน หนังโฆษณาครั้งแรกครับผมเรียกได้ว่าหนังโฆษณานะครับเพราะว่าการที่การถ่ายกับ
ค่ะ
Nokia Lumia ห้าสามศูนย์อันนี้นะครับผมก็จะเปิดตัวให้ทุกคนได้เห็นโฆษณานี้กันนะครับวันที่ห้ากันยายนนี้ครับผมก็คือจะปล่อยออกมาให้ทุกคนได้ดูนะฮะแล้วก็ขอฝากผลงานนี้ไว้ด้วยครับแล้วก็เครื่องนี้นะฮะเป็นเครื่องที่กั้งถูกใจมากๆนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆจาก ดี แท็ก ด้วยครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครอยากจะจับจองก็ติดต่อได้เลยครับผม
นี่และนี่ก็คือผลงานของเขานะคะการเป็นพรีเซนเตอร์
ครับ
Nokia Lumia ห้าสามศูนย์นั่นเองย้ำอีกครั้งรักกั้งอย่าลืมสนับสนุน Nokia ห้าสามศูนย์ค่ะ
ถูกต้องครับ
แต่เดี๋ยวฉันยังไม่ให้กั้งไปไหนโอเคไหมยังไม่ให้กั้งไปไหนนะโอเคนะ
อ่ะ โอเคเลย
เราจะมีของรางวัลค่ะซึ่งเมื่อกี้นะคะอ่ะเดี๋ยวให้คุณโชว์เองเลย
ครับ ได้ฮะ
เดี๋ยวนะคะอันนี้เอ้ยเพิ่งโชว์เพิ่งโชว์เอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน
เกือบแล้ว
โอเค
ครับนี่
เขาบอกว่ามางานนี้นะคะถ้าคุณได้ร่วมสนุกถ่ายรูปนะคะเป็นช็อตเด็ดๆบริเวณ OneDrive Photo Backdrop ซึ่งอยู่ด้านนู้น
ครับ
ใครถ่ายรูปโดนใจคุณพรีเซนเตอร์คุณกั้งของเราคุณจะได้รับไปนะคะเป็นหูฟังบลูทูธ บี เอช หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งขอโทษค่ะหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งชุดมีห้าชิ้นห้าสีให้เลือกค่ะและผู้ที่ได้รับรางวัลของเราไปก็คือ
ครับ
ฉันตกใจ เศร้ามาก
โชว์รูปก่อนไหม
หนึ่งสองสาม
ตึ้ง
นี
ใครเอ่ ย
ใครเอ่ยเราจะมาบอกให้ฟังกันค่ะสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลไปนะคะคุณกั้งเลือกเองเลยนะคะนั่นคือ
ครับผม อ่า หมายเลข
โฟโต้อินคุณโฟค่ะ
นี่ครับ
ขอโทษค่ะโฟโต้อินโฟค่ะ เรียบร้อยขอเรียนเชิญค่ะขอเสียงัปรบมือให้กับผู้ชนะของเราค่ะ
ใช่คร บ
เดี๋ยวให้คุณกั้งเป็นคนทำการมอบเลยนะคะ มอบตรงนี้ได้เลยค่ะ
ดีด้วยนะครับ
ขอเสียงปรบมือค่ะ และนี่คือรางวัลแรกของเรานะคะ แต่ยังไม่หมดค่ะ เรามีอีกหนึ่งรางวัลนะคะสำหรับผู้ที่มาร่วมงานนะคะแล้วได้ร่วมสนุกกับเกม Asphalt แปด ของเรานะคะ ซึ่งผู้ที่ได้ทำการแข่งขันและทำเวลาได้ดีที่สุดนะคะ นั่นคือ คุณสมมาตรอุตรฐานะนั่นเองนะคะ จากแฟนทีวีค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ มาแล้วนะคะ ตัวแทนจากแฟนทีวีของเราค่ะ ของรางวัลนะคะคือหูฟังบลูทูธ
ดีนะครับ
บีเอช หนึ่งหนึ่งสอง นั่นเองค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไม่ให้คุณกั้งไปไหนอีกเช่นเคยค่ะเพราะว่า
ไม่ไปไหนครับ
ในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญผู้บริหารจาก Microsoft นะคะ ผู้บริหารจาก ดี แท็ก และ อี ซี Taxi รวมไปถึงแขกรับเชิญของเรานะคะ คุณบัวและคุณเพื่อนถ่ายรูปร่วมกันบนเวที ขอเรียนเชิญและขอเสียงปรบมือค่ะ ตอนนี้จะเป็นภาพการถ่ายรูปร่วมกันนะคะสำหรับการเปิดตัวสมาร์ทโฟน Nokia Lumia ห้าสามศูนย์ ค่ะ พี่ๆสื่อมวลชนสามารถมาอยู่บริเวณด้านหน้าเวทีได้เลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะแขกผู้มีเกียรติรวมไปถึงพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมงานการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดของเรานะคะ Nokia Lumia ห้า ห้าสามศูนย์ กับทาง Microsoft และ ดี แท็ก ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆนะคะ และขอโอกาสเชิญในโอกาสถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ